สมมติฐานของหลายๆสำนักตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับที่คาดการณ์บอกว่าปีนี้ราคาน้ำมันคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลแต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นมันยังอยู่ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยรัสเซียออกมาหนุน โอเปก นะครับในเรื่องของการหั่นกำลังการผลิตนะครับก็ที่บอกไปว่าให้มีการปรับลดการผลิตน้ำมันลงอีกประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งสิ่งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับตลาดนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์เองก็มองว่าการตัดสินใจของ OPEC Plus เนี่ยจะส่งผลให้ราคาน้ำมันจะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็อาจจะสร้างความไม่พอใจให้กับรัฐบาลสหรัฐที่ต้องการให้ โอเปก ผลิตน้ำมันเพิ่มนะครับโดยก่อนหน้านี้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็คาดการณ์เอาไว้นะครับว่า OPEC Plus น่าจะยังคงนโยบายการผลิตน้ำมันด้วยการปรับลดกำลังการผลิตสองล้านบาร์เรลต่อวันไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก คือปีนี้นะครับ แต่ว่า Reuters เองก็รายงานนะครับว่าการตัดสินใจครั้งล่าสุดนี้ส่งผลให้ปริมาณการปรับลดการผลิตน้ำมันโดยรวมของ ของ OPEC Plus อยู่ที่ สามจุดหกหก ล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งคิดเป็นสัดส่วนถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการในการใช้น้ำมันทั่วโลกนะครับโดยแถลงการของ OPEC Plus ก็ระบุว่าการปรับลดกำลังการผลิตโดยสมัครใจครั้งนี้เนี่ยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ไปจนถึงสิ้นปีเลยทีเดียวนะครับโดยการประกาศครั้งนี้ก็มีฝ่ายที่ทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนะครับโดยอย่างที่รัสเซียนะครับ ดิมิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลนะครับก็ออกมากล่าวสนับสนุนการที่ OPEC Plus นะครับแล้วก็ชาติพันธมิตรต่างๆเนี่ยประกาศปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันโดยสมัครใจรวมมากกว่าหนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันไปจนถึงสิ้นปีนี้แต่ว่าแน่นอนครับสิ่งนี้ถ้ารัสเซียบอกว่าโอเคสหรัฐอเมริกาไม่น่าจะโอเคแน่นอนซึ่งทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับก็แสดงความไม่พอใจต่อการที่ OPEC Plus ประกาศปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันโดยสมัครใจในครั้งนี้โดยสหรัฐมองว่าการปรับลดกำลังการผลิตเป็นเรื่องที่ไม่น่าทำในขณะนี้เมื่อพิจารณาถึงความไม่แน่นอนในตลาดนะครับโดยที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็มีความกังวลว่าการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันของ OPEC Plus จะทำให้ราคาน้ำมันในตลาดพุ่งขึ้นซึ่ง อันนี้จะส่งผลอะไรครับต่อสหรัฐก็คือเรื่องเงินเฟ้อนั่นแหละนะครับในสหรัฐที่จะกลับมาดีดตัวขึ้นอีกแล้วก็จะกระทบต่อคะแนนนิยมของรัฐบาลสหรัฐขณะที่ เป็นที่รู้กันนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนกำลังจะลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สองในปีหน้าที่จะถึงนี้แล้วนะครับด้านซาอุดิอาระเบียครับก็ประกาศปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันลง ห้าแสน บาร์เรลต่อวันนะครับมีผลในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้รัสเซียนะครับลด ห้าแสน บาร์เรลต่อวันสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ หนึ่งแสน หนึ่ง เอ่อ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาร์เรลต่อวันอิรัก สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาร์เรลต่อวันคูเวต หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวัน คาซัคสถาน เจ็ดหมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวันแอลจีเรีย สี่หมื่นแปดพัน บาร์เรลต่อวันโอมาน สี่หมื่น บาร์เรลต่อวันแล้วก็กาบองอีก แปดพัน บาร์เรลต่อวันนอกจากนี้ คูเวตโอมานอิรักแอลจีเรียก็คาซัคสถานนะครับก็อย่างที่ผมไล่ตัวเลขให้ฟังเมื่อกี้ไป เข้าร่วมการปรับลดกำลังการผลิตน้ำมันโดยสมัครใจทั้งหมดนี้นะครับเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราน่าห่วงเหมือนกันตอนนี้แปดสิบบาร์เรลต่อวัน แต่ ราคาน้ำมันตอนนี้เติมแล้วอาจจะไม่ได้สะกิดใจอะไรมากนะครับแต่มันก็ไม่ได้ว่าราคาถูกนะประมาณสามสิบต้นๆแต่ถ้ามันกลับมาสามสิบปลายๆอีกเนี่ยเดี๋ยวก็ หนักอีกเหมือนเดิมนะครับ